สวัสดีครับ เราเคยรู้จักกันหรือเปล่า ท่าทางคุ้นๆแค่ผมมองคุณยังไม่ค่อยชัด เงยหน้าสักนิดให้ผมมีสิทธิ์ได้รู้จัก อยากมองยิ่งนัก สักวินาทีอยากเห็นหน้า แต่แล้วเธอก็ไม่มอง แล้วเธอก็ไม่มา ก้มหน้าก้มตาและเลงนิ้วมือลงบนเครื่องนั้น ยิ้มหัวเราะคนเดียว ไม่เลี้ยวข้างหน้าข้างล่าง ต้องจบลงที่ฉันพนมนิ้วมือท่องคาถา โอมจงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมา เออเงยขึ้นมามองตาฉันสักหน่อย โอ้เพราะฉันเฝ้าคอยกลัวหลุดลอยพารน้อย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 รักจะเกิดขึ้นมันต้องมองตามิใช่มองจอ
งั้นเอาเป็นว่าถ้าคาถาผมไม่สำเร็จ สารรูปอย่างผมคงไม่สำเร็จไม่สำคัญ สารภาพผมมันแค่สมวัน ที่คิดว่ารักแท้แค่เริ่มมองตามันสำคัญกว่าซ้ำมากัน Something in my eye มันน่าค้นหากว่าสมซุมที่ข้างกาย สมการแค่ x y แค่สองทีกำลังดีหารด้วยไอ้ยา x ตาก็นอก
รหัส คือการจัดกลุ่มของเลขฐานสองในลักษณะต่าง ๆ การเข้ารหัสของข่าวสาร คือการสร้างตัวเลขหรือตัวอักษร ป้องกันไม่ให้ผู้อื่นรู้ข่าวสาร ในส่วนของคอมพิวเตอร์จะเป็นการเปลี่ยนเลขฐานสิบให้เป็นฐานสอง เพื่อใช้ในการติดต่อกับคอมพิวเตอร์ ซึ่งกลุ่มของเลขฐานสองมีอยู่หลายรูปแบบ ขึ้นอยู่กับหน้าที่และความเหมาะสม รหัสในรูปแบบต่าง ๆ ที่นิยมใช้กันในคอมพิวเตอร์มีดังนี้
สองจุดหนึ่ง รหัสเลขฐานสอง คือการเขียนเลขฐานสองแทนเลขฐานสิบ โดยมีความสัมพันธ์กันคือ x เท่ากับ สอง n ยกกำลังสอง เมื่อ x คือจำนวนเลขฐานสิบ n คือจำนวนบิตของเลขฐานสอง x ลบหนึ่ง คือค่าสูงสุดของเลขฐานสิบ เช่น เลขฐานสองสี่บิต สามารถแทนเลขฐานสิบได้ สองยกกำลังสี่ เท่ากับ สิบหก ตัว คือ เลขศูนย์ถึงสิบห้า สองจุดสอง รหัส บี ซี ดี แปดสี่สองหนึ่ง คือการเขียนเลขฐานสองแทนเลขฐานสิบในแต่ละดิจิต โดยแต่ละดิจิตของเลขฐานสิบจะแทนด้วยเลขฐานสองจำนวนสี่บิต เช่น รหัสฐานสิบ สามหนึ่งเจ็ด จะแทนด้วยรหัสฐานสอง คือ ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง รหัสฐานสิบ เก้าสองหก แทนด้วยรหัสฐานสอง คือ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ สองจุดสาม รหัสเลขฐานแปดและรหัสเลขฐานสิบหก คือการแทนค่ารหัสเลขฐานสองด้วยรหัสเลขฐานแปดหรือฐานสิบหก โดยถ้าแบ่งรหัสเลขฐานสองเป็นกลุ่มละสามบิต จะแทนด้วยรหัสเลขฐานแปด ถ้าแบ่งรหัสเลขฐานสองเป็นกลุ่มละสี่บิต จะแทนด้วยรหัสเลขฐานสิบหก เช่น จงเข้ารหัสไบนารี หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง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 ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ให้อยู่ในรหัสออกทัลและรหัสเฮกซาเดซิมอล สามารถทำเป็นรหัสฐานแปด โดยแบ่งเลขฐานสองเป็นกลุ่มละสามบิต จากขวาไปซ้าย จะได้ ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์ สามารถทำให้อยู่ในรหัสออกทัลเป็น สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง และแบ่งรหัสไบนารีเป็นกลุ่มละสี่บิต จะได้ ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ สามารถทำให้อยู่ในรูปเฮกซาเดซิมอลได้ เป็น สาม สาม อี เอ
สองจุดสี่ รหัสเกินสาม หรือ Access สาม Code ดัดแปลงมาจาก บี ซี ดี แปดสี่สองหนึ่ง แต่จะมีค่ามากกว่า บี ซี ดี แปดสี่สองหนึ่ง อยู่ สาม ตัว เช่น เลขฐานปกติเป็น แปดหนึ่งเก้าสาม Access สาม ของ แปด ก็จะบวกเพิ่มไปอีก สาม จะได้ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ก็จะเป็นเลข หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง เลข หนึ่ง บวกเพิ่มไปอีก สาม จะได้เป็น สี่ ซึ่งจะได้เลข ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ เก้า บวกเพิ่มไปอีก สาม จะได้เป็น สิบสอง จะได้เลข หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ สาม บวกเพิ่มไปอีก สาม จะได้เป็น หก จะได้เป็นเลข ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ สองจุดห้า รหัส Gray หรือ Gray Code สร้างขึ้นเพื่อเปลี่ยนสัญญาณอนาล็อกเป็นสัญญาณดิจิตอล ใช้ในการตรวจจับสัญญาณด้วยแสง มีคุณสมบัติพิเศษคือ ค่าที่ติดกันจะมีบิตต่างกันเพียงบิตเดียว หลักการหาไบนารีเป็นเกย์ เพื่อให้ได้ผลดีต่อการจดจำ เรามาฟังเพลงกันดีกว่าค่ะเมื่อฟังเพลงกันจบแล้ว เราลองมาทำตัวอย่างกัน เช่น จงเข้ารหัสไบนารี หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เป็นรหัสเกย์ อันดับแรกให้ดูที่บิตสูงสุดที่อยู่ทางซ้ายมือสุดของรหัสเกย์ จะเหมือนกับบิตสูงสุดของรหัสไบนารี ดังนั้นเราจึงสามารถดึงเลขหนึ่งลงมาได้เลย ส่วนรหัสอื่นของรหัสเกย์นั้น จะดูที่บิตสูงกว่าที่อยู่ติดกันของรหัสไบนารีนำมาเปรียบเทียบกันหรือนำมา เอ็กซ์ ออร์ กัน หนึ่ง เอ็กซ์ ออร์ กับ ศูนย์ ต่างกันจะเป็น หนึ่ง ศูนย์ เอ็กซ์ ออร์ กับ หนึ่ง ต่างกันจะเป็น หนึ่ง หนึ่ง เอ็กซ์ ออร์ กับ หนึ่ง เหมือนกันจะเป็น ศูนย์ หนึ่ง เอ็กซ์ ออร์ กับ ศูนย์ ต่างกันจะเป็น หนึ่ง ศูนย์ เอ็กซ์ ออร์ กับ ศูนย์ เหมือนกันจะเป็น ศูนย์ ศูนย์ เอ็กซ์ ออร์ กับ ศูนย์ เหมือนกันจะเป็น ศูนย์ และ ศูนย์ เอ็กซ์ ออร์ กับ หนึ่ง ต่างกันจะเป็น หนึ่ง ดังนั้น หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง ในรหัสไบนารีจะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ในรหัสเก ส่วนหลักการหาเกเป็นไบต์นั้น ให้ลองไปฟังเพลงกันก่อนดีกว่าค่ะ เมื่อฟังเพลงเสร็จแล้วเราลองมาทำตัวอย่างกัน เช่น จงเข้ารหัสเก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง เป็นรหัสไบนารี อันดับแรกให้ดูบิตสูงสุดที่อยู่ทางซ้ายมือสุดของรหัสไบนารี จะเหมือนกับบิตสูงสุดของรหัสเก ดังนั้นเราจึงดึงหนึ่งลงมาได้เลย ส่วนบิตอื่นของรหัสไบนารีดูได้จากรหัสเก ถ้าเป็นศูนย์บิตนั้นของไบนารีจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ถ้าเป็นหนึ่งบิตนั้นของไบนารีจะเปลี่ยนไปเป็นค่าตรงข้าม โดยการคิดทแยงมุมลงมา
สองจุดหก รหัสที่ตรวจสอบความผิดพลาดได้ Error Detecting Code รหัสที่ใช้ในการรับส่งข้อมูลระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์กับอุปกรณ์ภายนอก จะต้องผ่านสื่อกลางซึ่งอาจถูกรบกวน ทำให้ข้อมูลเปลี่ยนไปจากเดิม จึงต้องมีการใส่บิตพิเศษเข้าไปหนึ่งบิต เรียกว่า Parity Bit Parity Bit คือบิตของเลขศูนย์หรือหนึ่งที่เติมเข้าไปใน codeword แล้วทำให้ codeword นั้นสามารถตรวจสอบความผิดพลาดของข้อมูลได้ มีสองแบบคือ หนึ่ง Parity คู่ Even Parity คือการเติมบิตเข้าไปใน codeword แล้วทำให้จำนวนหนึ่งของ codeword นั้นเป็นจำนวนคู่ สอง Parity คี่ Odd Parity คือการเติมบิตเข้าไปใน codeword แล้วทำให้จำนวนหนึ่งของ codeword นั้นเป็นจำนวนคี่ ตัวอย่างเช่น รหัสไบนารี หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เป็นรหัสเกได้ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 ถ้าจะทำให้เป็น Parity คี่นั้น จะต้องดูจำนวนหนึ่งของรหัสเก ในที่นี้มีห้าตัว เพราะฉะนั้นเราต้องเติมศูนย์เข้าไปจึงทำให้เป็น Parity คี่ จะได้เท่ากับ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ ในรหัสเกย์พร้อม parity คี่ ตัวอย่าง parity คู่ จากรหัสเกย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เป็นรหัสไบนารีได้ หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ถ้าจะทำให้เป็น parity คู่ ดูจำนวนเลขหนึ่ง ในที่นี้ มี สาม ตัว เพราะฉะนั้นต้องใส่เลขหนึ่งไป เพื่อที่จะทำให้เป็น parity คู่ จะได้เท่ากับ หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ในรหัสไบนารีพร้อม parity คู่ สองจุดเจ็ด รหัสที่แก้ไขความผิดพลาดได้ Error Correcting Code สามารถตรวจสอบและแก้ไขความผิดพลาดได้ โดยการเพิ่ม parity ให้มากขึ้น โดยจำนวน parity ขึ้นอยู่กับขนาดของข้อมูล วิธีการหาจำนวน parity สำหรับข้อมูลขนาด n บิต จะมี parity p บิต จากสมการ n น้อยกว่าหรือเท่ากับ วงเล็บเปิด สองกำลัง p ลบ p ลบ หนึ่ง วงเล็บปิด รหัสที่มีความสามารถในลักษณะนี้คือ รหัสแฮมมิง รูปแบบการวางตำแหน่งของรหัสแฮมมิงที่มีข้อมูลขนาด สี่ บิต จะเรียงจากตำแหน่ง เอ็น เจ็ด เอ็น หก เอ็น ห้า เอ็น สี่ เอ็น สาม เอ็น สอง เอ็น หนึ่ง โดยข้อมูลจะเรียงเป็น เอ็ม สี่ เอ็ม สาม เอ็ม สอง พี สาม เอ็ม หนึ่ง พี สอง พี หนึ่ง โดย M คือบิตของข้อมูล P คือบิตของ parity พี หนึ่ง หาได้จาก เอ็ม หนึ่ง เอ็กซ์ ออร์ เอ็ม สอง เอ็กซ์ ออร์ เอ็ม สี่ พี สอง หาได้จาก เอ็ม หนึ่ง เอ็กซ์ ออร์ เอ็ม สาม เอ็กซ์ ออร์ เอ็ม สี่ พี สาม หาได้จาก เอ็ม สอง เอ็กซ์ ออร์ เอ็ม สาม เอ็กซ์ ออร์ เอ็ม สี่ ตัวอย่างการหา parity ของข้อมูล หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ในรหัสแฮมมิง วิธีการทำ จะเรียงตำแหน่ง เอ็น เจ็ด เอ็น หก เอ็น ห้า เอ็น สี่ เอ็น สาม เอ็น สอง เอ็น หนึ่ง จากนั้นเรียงตำแหน่งของข้อมูล เอ็ม สี่ เอ็ม สาม เอ็ม สอง พี สาม พี สอง เอ็ม หนึ่ง พี หนึ่ง โดยบิตของข้อมูล เอ็ม สี่ จะเท่ากับ หนึ่ง เอ็ม สาม เท่ากับ หนึ่ง เอ็ม สอง เท่ากับ ศูนย์ พี สอง คือ หนึ่ง เหลือ หา พี หนึ่ง พี สอง พี สาม พี หนึ่ง จะหาได้จาก เอ็ม หนึ่ง เอ็กซ์ ออร์ เอ็ม สอง เอ็กซ์ ออร์ เอ็ม สี่ คือ หนึ่ง เอ็กซ์ ออร์ ศูนย์ เอ็กซ์ ออร์ หนึ่ง จะได้เท่ากับ ศูนย์ พี สอง หาได้จาก เอ็ม หนึ่ง เอ็กซ์ ออร์ เอ็ม สาม เอ็กซ์ ออร์ เอ็ม สี่ คือ หนึ่ง เอ็กซ์ ออร์ หนึ่ง เอ็กซ์ ออร์ หนึ่ง จะเท่ากับ หนึ่ง พี สาม หาได้จาก เอ็ม สอง เอ็กซ์ ออร์ เอ็ม สาม เอ็กซ์ ออร์ เอ็ม สี่ คือ ศูนย์ เอ็กซ์ ออร์ หนึ่ง เอ็กซ์ ออร์ หนึ่ง จะได้เท่ากับ ศูนย์ ดังนั้น หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในรหัสของแฮมมิง การตรวจสอบความผิดพลาดในรหัสแฮมมิง สามารถตรวจสอบตำแหน่งความผิดพลาดของข้อมูลได้โดยการนำค่าที่หาได้จาก parity ที่หาได้มาเรียงกัน โดยเรียงจาก P prime สาม P prime สอง P prime หนึ่ง ตำแหน่งความผิดพลาด ศูนย์ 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 คือข้อมูลถูกต้อง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ตำแหน่งที่ผิดพลาดคือ เอ็น หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ตำแหน่งที่ผิดพลาดคือ เอ็น สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ตำแหน่งที่ผิดพลาดคือ เอ็น สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ตำแหน่งที่ผิดพลาดคือ เอ็น สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ตำแหน่งที่ผิดพลาดคือ เอ็น ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ตำแหน่งที่ผิดพลาดคือ เอ็น หก หนึ่ง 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 ตำแหน่งที่ผิดพลาดคือ เอ็น เจ็ด ตัวอย่างการตรวจสอบความผิดพลาดของรหัสแฮมมิง หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง จะแบ่งเป็นข้อมูลชุดที่หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ โดย P prime หนึ่ง จะหาได้จาก P หนึ่ง เอ็กซ์ ออร์ เอ็ม หนึ่ง เอ็กซ์ ออร์ เอ็ม สอง เอ็กซ์ ออร์ เอ็ม สี่ คือ ศูนย์ เอ็กซ์ ออร์ หนึ่ง เอ็กซ์ ออร์ ศูนย์ เอ็กซ์ ออร์ หนึ่ง จะเท่ากับ ศูนย์ P prime สอง หาได้จาก P สอง เอ็กซ์ ออร์ เอ็ม หนึ่ง เอ็กซ์ ออร์ เอ็ม สาม เอ็กซ์ ออร์ เอ็ม สี่ คือ หนึ่ง เอ็กซ์ ออร์ หนึ่ง เอ็กซ์ ออร์ ศูนย์ เอ็กซ์ ออร์ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง P prime สาม หาได้จาก P สาม เอ็กซ์ ออร์ เอ็ม สอง เอ็กซ์ ออร์ เอ็ม สาม เอ็กซ์ ออร์ เอ็ม สี่ คือ ศูนย์ เอ็กซ์ ออร์ ศูนย์ เอ็กซ์ ออร์ ศูนย์ เอ็กซ์ ออร์ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง เรียงจาก P prime สาม P prime สอง P prime หนึ่ง จะเท่ากับ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แสดงว่าข้อมูลผิดพลาดที่ตำแหน่ง เอ็น หก คือ เอ็ม สาม ดังนั้นแก้ข้อมูลที่ถูกต้องคือ หนึ่ง ห หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ข้อมูลชุดที่สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง P prime หนึ่ง หาได้จาก P หนึ่ง X O R M หนึ่ง X O R M สอง X O R M สี่ คือ หนึ่ง X O R หนึ่ง X O R หนึ่ง X O R ศูนย์ เท่ากับ หนึ่ง P prime สอง หาได้จาก P สอง X O R M หนึ่ง X O R M สาม X O R M สี่ คือ ศูนย์ X O R หนึ่ง X O R ศูนย์ X O R ศูนย์ เท่ากับ หนึ่ง P prime สาม หาได้จาก P สาม X O R M สอง X O R M สาม X O R M สี่ คือ หนึ่ง X O R หนึ่ง X O R ศูนย์ X O R ศูนย์ เท่ากับ ศูนย์ เรียง P prime สาม P prime สอง P prime หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ผิดพลาดคือ N สาม คือ M หนึ่ง ดังนั้น แก้ข้อมูลชุดที่สองที่ถูกต้องคือ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อมูลที่ถูกต้องคือ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ในรหัสแฮมมิง
สองจุดแปด รหัสตัวอักษร รหัส แอสกี ย่อมาจาก American Standard Code for Information Interchange มีขนาด แปด บิตหรือ หนึ่ง ไบต์ ใช้แทนตัวเลข ตัวอักษร และสัญลักษณ์ต่างๆ ได้ สอง ยกกำลังแปด หรือ สองร้อยห้าสิบหก ค่า รหัส แอปซิดิก ย่อมาจาก Extended Binary Code Decimal Interchange Code มีขนาด แปด บิตหรือ หนึ่ง ไบต์ ใช้แทนตัวเลข ตัวอักษร และสัญลักษณ์ต่างๆ ได้ สอง ยกกำลังแปด หรือ สองร้อยห้าสิบหก ค่า